เป็นตัวเลขมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์เพื่อให้เดอะซีเกิลตอบตกลง กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ ต้องพึ่งประธานเปแอสเชกลับลำดึงคีลิยันเอ็มบัปเป้คืนทีมเปแอสเชนะครับเปลี่ยนใจดึงคีลิยันเอ็มบัปเป้กลับมาซ้อมกับทีมใหญ่หลังหันชื่อออกจากทีมในนัดเปิดซีซั่นแล้วทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับลอริยงศูนย์ต่อศูนย์ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันว่าคีลิยันเอ็มบัปเป้กองหน้าคนเก่งจะกลับมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลังโดนตัดชื่อออกจากทีมในนัดพบกับลอริยงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทีมเมืองหลวงแดนน้ำหอมนะครับแถลงเมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาว่าหลังจากการพูดคุยเชิงบวกอย่างสร้างสรรค์ระหว่างเปแอสเชและคีลิยันเอ็มบัปเป้ก่อนเกมกับลอริยงนักเตะได้รับการคืนสถานะให้อยู่ในทีมชุดใหญ่จากการยืนยันไม่ต่อสัญญาของกองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับทำให้เปแอสเชตัดชื่อออกจากการทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียและไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่รวมทั้งล่าสุดในเกมประเดิมสนามลีกเอิงก็โดนตัดชื่อไม่ได้อยู่ในตัวจริงและตัวสำรองนอกจากนั้นยังไม่มีชื่อในลิสต์นักเตะบาดเจ็บด้วยอย่างไรก็ตามนะครับการไม่มีเอ็มบัปเป้อยู่ในทีมพบกับลอริยงทำให้ทีมของหลุยส์เอลิเก้ต้องเจอปัญหาอย่างหนักมากในเกมลุกและสุดท้ายก็ทำได้แค่เปิดบ้านเอาเสมอกับคู่แข่งไปศูนย์ต่อศูนย์ก่อนที่วันรุ่งขึ้นสโมสรจะแถลงดึงนักเตะคืนซ้อมชุดใหญ่ในที่สุดใกล้จบแล้วเชลซีอยากเปิดตัวมอยเซสไกเซโดในสแตมฟอร์ดบริดจ์คืนนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเหยี่ยวข่าวคนดังเผยว่าเชลซีต้องการเปิดตัวมอยเซสไกเซโดต่อหน้าแฟนๆที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ เรื่องราวของมอยเซสไกเซโดนะครับยืดเยื้อกันมาตั้งแต่วันศุกร์โดยเดิมทีลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายได้เปรียบในการคว้าแข้งเอกวาดอร์เข้าร่วมทัพหลังจากยื่นข้อเสนอด้วยจำนวนเงินมากกว่าเชลซีโดยมูลค่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์กลับตาลปัตรเมื่อมีรายงานออกมาว่าตัวนักเตะอยากย้ายไปสวมเสื้อสีน้ำเงินมากกว่าขณะที่เชลซีเองก็จะพยายามที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ให้ไบรตันตอบตกลง ล่าสุดนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวแวดวงตลาดซื้อขาย เผยข้อมูลว่าเชลซีได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับมอยเซส ไกเซโดเรียบร้อยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้ว โดยเป็นสัญญาระยะยาว แปด ปี พร้อมมีออปชั่นขยายไปอีกหนึ่งปี นอกจากนี้นะครับ ตามความเข้าใจของโรมาโน่นั้น เจ้าตัวบอกว่าสิงห์บลูจะยื่นค่าตัวใหม่ เป็นตัวเลขมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ เพื่อให้เดอะซีเกิลตอบตกลง และที่สำคัญนะครับ ยอดทีมสีน้ำเงินแห่งกรุงลอนดอน ต้องการที่จะเปิดตัวแข้งใหม่ ค่าตัวแพงรายนี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ รังเหย้าของพวกเขาในเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์นี้ด้วย เรอัลมาดริดช็อก เอแดร์มิเลเตา เข่าเดี้ยง สอบพักยาวอีกราย ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ เจออีกข่าวร้ายตั้งแต่เปิดซีซั่น พอล่าสุด เอแดร์มิเลเตา ปราการหลังตัวเก่งเลือดแซมบ้า มีแววต้องพักแข้งยาวอีกราย ต่อจากตีโบกูตัว คาร์โล อันเชลอตตินะครับ เฮดโค้ชเรอัลมาดริดยอมรับว่าตนรู้สึกเป็นกังวลกับอาการบาดเจ็บที่น่าจะรุนแรงตรงหัวเข่าของเอแดร์มิลาเตา เซนเตอร์แบ็กคนสำคัญชาวบราซิเลียน หลังจากที่นักเตะได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงต้นครึ่งหลังในเกมลาลิก้าสเปน นัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ราชันชุดขาว บุกวิชิตแอตเลติกบิลเบา สองประตูต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวร้ายสำหรับสโมสรแชมป์ยุโรป สิบสี่ สมัยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ทีโบกูตัว ผู้รักษาประตูมือหนึ่งชาวเบลเยียม มีแววต้องปิดเทอมยาวตลอดทั้งฤดูกาล เนื่องจากเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด ทางการ ฟูแล่มประกาศสอย อาดามาตาวเล่แบบไร้ค่าตัว อาดามาตาวเล่นะครับ ปีกหุ่นล่ำบึกจอมพลัง เปิดตัวในฐานะแข้งใหม่ฟูแล่มเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่หมดสัญญากับวูฟแฮมตัน เมื่อสิ้นเดือนมิถุนายน ฟูแล่มนะครับ สโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัว อาดามาตาวเล่ ปีกจอมลุยดีกรีทีมชาติสเปน ที่ย้ายมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อาดามาตาวเล่นะครับ จะหลดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นคาเวนคอตเทจเป็นเวลา สอง ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า โดยเจ้าตัวซบเจ้าสัวน้อยในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์ หลังจากหมดสัญญากับวูฟแฮมตัน เมื่อช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้นะครับ อาดามาตาวเล่ ถือเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ย้ายมาจากวูฟแฮมตัน ซบฟูแล่ม ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากลาอูกิมิเนส หัวหอกร่างยักษ์ชาวเม็กซิกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ